ก็มีการพูดถึงว่าในเรื่องของการที่จะยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าฝ่ายค้านยื่นแล้วก็บรรจุในระเบียบวาระพิจารณาช่วงปลายเดือนนี้ทัน ก็จะพิจารณาพร้อมกันกับร่างของพรรคพลังประชารัฐได้เลย อันนี้ทางคุณชวนก็ยืนยันมานะคะ
อา ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของการที่กำหนดวันประชุมเนี่ยอาจจะต้องเร่งมือหน่อย เพราะว่ามีกฎหมายอื่นๆเนี่ยคงค้างอยู่รอการพิจารณาอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะได้รับคำยืนยันจากทางท่านประธานชวนหลีกภัยนะคะประธานรัฐสภาค่ะ ระบุถึงเรื่องที่เขามีการเกิดขึ้น เขาบอกว่าในวันที่พิจารณางบเรื่องของพรกกู้เงิน 500,000 ล้านบาทใต้ถุนสภาก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสเรียกว่านักข่าวแน่นสภาเลยล่ะค่ะ หลังจากที่คุณชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลในคดีที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
อา
เดินทางมาพร้อมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มมายื่นหนังสือให้คุณศิระเจนจาคะ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมของทางสภาผู้แทนราษฎรแหละนะคะ เขาบอกว่าเหมาะสมหรือเปล่านักข่าวก็ถามกัน คุณชวนบอกว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นสถานที่สาธารณะ แล้วก็เป็นสถานที่รับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน เหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องของแต่ละคนจะมองนะส่วนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ฝ่ายค้านจะยื่นแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ว่าจะนัดประชุมร่วมได้เมื่อไหร่ก็มีคำถามกัน ทางคุณชวนบอกว่าจะต้องรอข้อสรุปจากฝ่ายค้านก่อนค่ะ แต่ว่าได้หารือกับประธานวุฒิสภาแล้วว่าจะต้องเร่งมือหน่อยนะ เพราะว่ามีกฎหมายอื่นค้างรออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่างพระราชบัญญัติประชามติ หรือว่าประมวลกฎหมายยาเสพติด เขาก็กำหนดคร่าวๆเอาไว้เป็น 22 หรือ 29 มิถุนายนก็คือช่วงปลายเดือนนี้ อาจจะเป็นวันหนึ่งวันใดหรือว่าทั้ง 2 วันก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของมาตรการควบคุมโควิด -19 โดยเฉพาะการที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประชามติที่ต้องลงคะแนนเกือบทุกมาตราเนี่ยก็หารือกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องถึงการวางมาตรการอยู่ ก็จะป้องกันให้ดีที่สุดละค่ะ ส่วนเรื่องของญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายค้าน ถ้าเกิดว่ายื่นมาทัน ระบุในบัญชีการบรรจุในระเบียบวาระทันเนี่ยก็พิจารณาพร้อมกับร่างของทางพรรคพลังประชารัฐได้ค่ะ
แหม